กราฟเตรียมตัวยังไงคะเดี๋ยวจะไปมีงานประจำปีแล้ว งานประจำปีคุณไง
เอาวันที่1นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ช่วงแห่งการซ้อมแล้ว ครับผมเพราะว่านอกจากงานวันที่1เราก็มีอีกหลากหลายงาน ให้ทุกคนได้ติดตามกันในช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมช่วงนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมมีหลายงานให้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
ไม่แล้ว มีธีมไหม มีธีมไหมปีนี้มีธีม
อ๋อธีมเหรอครับเท่าที่ผมวางไว้อะผมอยากวางไว้ให้มันเป็น feel ฮิปฮอปปาร์ตี้ครับผม แต่ว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันก็จะเป็น feel แบบ space นิดนึงแบบเหมือนล้ำๆแบบมีความ beyond มีความแบบอลังการมีความ ไซไฟอยู่ในนั้นครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาสนุกกันในงานแล้วกัน
ไม่ทำไมอยากเป็นฮิปฮอปปาร์ตี้อ่ะ
เพราะผมชอบฮิปฮอปครับ
อ่ะและอ่ะฮิปฮอปแล้วปาร์ตี้อ่ะ
ก็ อยากให้มันเป็น feel แบบ after party ครับแบบอยากให้ทุกคนมาจอยมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมมามี interact กันภายในงานเงี้ยครับผมเราไม่อยากให้มันแบบมีความแบบเป็นคอนเสิร์ตแบ่งระหว่างศิลปินกับผู้ชมมากขนาดนั้นเราอยากให้มาจอยๆร่วมสนุกกัน
แต่ทุกปีคือเวลาคุณจัดงานแบบนี้คุณก็จะแบบเตรียมไปยิ่งใหญ่
ก็นิดนึงครับผมแต่ปีนี้เราก็อาจ จะทำให้มันมีความเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น แบบนั้นแล้วกันครับผม
อาทิ
ก็
ต้องมี
อะไรนะ
มีมากกว่าคอนเสิร์ตไหม
คิดว่าไม่ <laughs> คิดว่าน่าจะมีแค่คอนเสิร์ตครับผมแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบคอนเสิร์ตจ๋าหรือว่าเป็นโชว์จ๋ามากขนาดนั้นครับผมก็อาจจะมีความ chill มีความเป็นงาน festival เหรอครับเป็น feel นั้น feel นั้นแล้วกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบนี้ว่าอะไรแต่ก็อาจจะเป็น feel แบบอยากให้ทุกคนมาจอยกันมากกว่า
เหมือนปีนี้พี่กัฟอยากแบบสนุกมาก
ใช่ครับผมเราอยากสนุกนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จะจัดทำเป็นแบบรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบอาจจะมีแบบแดนเซอร์จริงจังเป็นภาพแบบอลังการขึ้นมาใช้ไฟใช้ เอฟเฟกต์อะไรช่วยแต่ปีนี้เราก็อาจจะแบบ มั้งอาจจะไม่เท่านั้นมั้ง <laughs> เราก็อาจอยากจะให้มันมีความ chill มีความ joy มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาจอยกันอย่างที่ผมบอก
แต่แบบพอเป็นงานประจำปีทุกครั้งหลายคนก็คาดหวังว่าจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรจากพี่กราฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีที่แล้วก็คือได้เห็นหน้าเด็กหมด
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
<laughs> คืออะไรวะคืออะไรวะ
ใช่
คือเราไม่ต้องคาดหวังอย่างเงี้ย
ใช่ครับเตรียมใจมาปล่อยจอยกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันเองอย่าเพิ่งคาดหวังกันดีกว่า
อีกหนึ่งอย่างก็คือที่คนแบบว่าเห็นทุกปีก็คือเรื่องแขกรับเชิญปีนี้จะเซอร์ไพรส์ไหม
แขกรับเชิญ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับก็ เซอร์ไพรส์มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาคนที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่าเคยมีกิจกรรมหรือมีอะไรที่เคย story ร่วมกันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเชิญคนเหล่านี้มาเป็น guest ครับผมเพราะว่าเราอยากจะมี story ร่วมกันเวลาแบบเชิญมา
อีกอย่างเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวบิน ที่บอกว่าจะมีบินไปอีกแล้ว
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบินไปที่ประเทศจีน ครับผมไปจัด fan meeting ที่เมืองฟู่โจว ถูกต้องไหมครับ พูดถูกนะครับฟู่โจวครับผม
ก็บินเยอะนะ
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาบินไหมก็เริ่มกลับมาบินบ้าง นิดๆหน่อยๆครับผม
เพราะตอนนี้เหลืออีก2 เดือนจะหมดปีเนี่ย
ใช่ครับ
มีบินอีกไหมคะเพราะปกติ
ก็เดี๋ยวจะมี ปลายปี ใช่ปลายปีครับผมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่น อีกครับก็ที่ มีไบรท์แล้วก็มีพี่ก๊อฟด้วย
อ๋อแต่ว่าปีนี้กลับจะไม่ได้เขาดาวน์ที่ประเทศไทย
แล้วก็มีผม ใช่ไปเขาน์ดาวน์ที่นู่นครับผมเขาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่นใช่ครับ
มีแผนไหมคะว่าอยากไปเขาดาวน์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะอยู่บนเวทีตอนนั้นครับ ใช่ครับเล่นเล่นเขาน์ดาวน์เล่นข้ามคืนที่ญี่ปุ่นเลย
พอนอกจาก ก็คือจะบินกลับไทยก็คือหลังสิ้นปีเลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
จะไปขายแพ็คสามนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ จะเป็นบอยแบนด์เหรอ
<laughs> ไม่เชิงแล้วกันแค่รู้สึกสนุกแล้วกันที่แบบได้ร่วมทำงานกับสองคนนี้ครับ
ครั้งแรกที่แบบว่าไปเขาดาวน์แบบว่าต่างประเทศแล้วก็แบบแล้วเขาจะ
ถ้าเขาดาวน์ต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไปเขาดาวน์ญี่ปุ่น <laughs> เหมือนกันแต่แค่อาจจะไปในฐานะแบบ เป็นนักท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าครั้งนี้ไปเขาน์ดาวน์ในฐานะที่แบบเป็นศิลปินอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค้างคืนเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวยังไง
ไปด้วยครับ
อ๋อบิน
มั้งครับ <laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเห็นว่าเขามีเกริ่นๆว่าแบบอยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วย ครับ
อย่างปีนี้คือมันจบปีด้วยการที่แบบเราไปแบบทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีหน้า plan ปีหน้า
โอ้ไม่ชัวร์เลยครับรอติดตามแล้วครับไม่รู้ว่าปีหน้าเขายังจะให้ไปอยู่หรือเปล่า <laughs>
ทำไมล่ะพี่เขาถามว่าทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
เพื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยครับแบบเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าเราก็แทบจะอยู่เมืองไทยน้อยมาก
ใช่ครับผมแต่ว่าเอาจริงๆในช่วงปีนี้ก็ได้อยู่เยอะมากขึ้นแล้วกันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วคือแบบแทบไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยเลย รักษาสุขภาพ กินอาหารมีประโยชน์ครับ แล้วก็กลับไปฟัดน้องแมวเยอะๆ เป็นการ recovery ร่างกายครับ
แต่ลูกลืมหน้าไปแล้วนะ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้น่าจะจำได้บ่อยเพราะน่าจะได้เจอบ่อยช่วงนี้ไม่ได้บินเนี่ยครับ เจอที่ห้องบ่อยเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเขาลืมหน้าเราทำยังไงเขาไม่ยอมหาย
ลืมหน้าแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเคยลืมหรือเปล่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ด้วย <laughs> อาจจะแบบบางทีแบบผมหายไป 3-4 วันเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจผมก็ได้ว่าแบบเอ้ยไอ้มนุษย์คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ
นี่คืออะไรน้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจแค่เข้าใจนิสัยแมวแล้วกันเข้าใจ ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ